สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้นะคะเราก็มาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ เรามาดูนะคะว่าการแต่งตัวไปโรงเรียนเนี่ย จะต้องแต่งยังไงถึงจะเรียบร้อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนเรามาดูกันนะคะว่าของผู้ชายและของผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ครูขวัญเชื่อว่านักเรียนทุกคนก็แต่งกาย ชุดนักเรียนเองได้ใช่ไหมคะเรามาดูพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ เสื้อนักเรียนชาย นี่นะคะในชายสีขาวต่อไป เข็มขัดนักเรียนชายนี่ ต่อไป กางเกงนักเรียนชายสีน้ำตาลหรือเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะคะสำหรับบางโรงเรียนนะลูกนะ ต่อไปถุงเท้านักเรียนชาย นี่ต่อไปนะคะรองเท้านักเรียนชายอันนี้ ฝั่งซ้ายนี้เป็น เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนของเด็กผู้ชายนะคะต่อไปมาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ เป็นของเด็กผู้หญิงนะคะ เสื้อนักเรียนหญิง กระโปรงนักเรียนหญิง จะเป็น สิบรอบนะคะ ต่อไปถุงเท้านักเรียนหญิงค่ะ สีขาวไปรองเท้านักเรียนหญิง นี่นะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการแต่งกายของทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยเป็นยังไง ไหนใครแต่งชุดนักเรียนมาโรงเรียนเอง แล้วบ้าง แต่งเองทุกวันหรือยังมีใครที่ให้พ่อกับแม่แต่งให้อยู่มีไหมคะคงไม่มีแล้วนะ ทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะต้องแต่งเองได้แล้วนะคะเพื่อเป็นการลดหรือแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะคะ ต่อไปค่ะวิธีการแต่งกายไปโรงเรียนด้วยตนเองว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง เรามาดูขั้นตอนที่1กันเลยค่ะ สวมใส่ชุดชั้นในให้เรียบร้อย ผู้ชายก็ใส่ชุดชั้นในผู้หญิงก็ใส่ชุดชั้นในใส่เสื้อทับอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2สวมเสื้อและติดกระดุมให้เรียบร้อยผู้ชายก็ใส่เสื้อไป ผู้หญิงก็ใส่เสื้อไปติดกระดุม เริ่มจากเม็ดไหนก่อนคะเริ่มจากเม็ดกระดุมเม็ดแรกก่อนคงไม่มีใครใส่จากข้างล่างขึ้นมานะคะ ด้านบนลงไปติดลงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่3 สวมกางเกงหรือกระโปรง ผู้ชายเก็บชายเสื้อเข้าด้านในกางเกงและคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย นี่เห็นไหมคะ เราลองนึกการแต่งกายของเราตามไปด้วยนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะลูกนะ ผู้หญิงก็ใส่กระโปรงค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยของตัวเราผู้ชายก็หวีผมเล็กน้อยค่ะ เพราะผู้ชายเนี่ยผมสั้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนผู้หญิงก็อาจจะมีการ ถักเปียก็ได้ ติดกิ๊บอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อยู่ที่ผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ค่ะ สวมถุงเท้ารองเท้าผูก ผู้ชายผูกเชือกรองเท้านะคะ ให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน เห็นไหมคะ ผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อย ผู้หญิงก็ใส่รองเท้านักเรียน นะคะ สีดำนะลูกนะ ไหนใครที่มีการแต่งกายอะไรที่เพิ่มเติมจากนี้มีไหมคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ ทุกคนปฏิบัติเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เป็นขั้นตอนการแต่งกายไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ถูกต้องอยู่แล้ว เราอยู่ชั้นป.2 แล้วนะคะ ทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองค่ะ ลองนึกสิคะ ลองช่วยคุณขวัญตอบก่อนว่า มันมีอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้างคะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ไหมคะ ใช่ อยู่ในข้อที่2 แบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง อันนี้นะคะ อะไรอีกคะ เพื่อประหยัดเวลาของผู้ปกครองก็ได้นะคะ อันนี้นะลูกนะ เรามาดูในข้อแรกกันนะคะ ฝึกการช่วยเหลือตนเองใช่ไหมคะ ทุกคนเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้ว สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะว่า เราทำอะไรเองได้นะคะ ทีนี้ หลังจากที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว เราก็สามารถช่วยผู้อื่นได้ไหมคะ เช่นช่วยแต่งกายน้องได้ไหมคะ แต่งกาย มาโรงเรียนให้น้องได้ไหมคะ คนที่มีน้องอ่ะได้นะคะ ต่อไป อันนี้สำคัญเลยค่ะ แบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ทีนี้เราแต่งกายเองค่ะ ทีนี้ผู้ปกครองก็มีหน้าที่แค่ อาจจะมาส่งเราที่โรงเรียนแค่นั้นก็พอ แล้วก็ ผู้ปกครองก็ไปทำงานใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เกิดความภาคภูมิใจด้วยตนเองนะคะ ไหนใครรู้สึกภูมิใจบ้างว่าเนี่ย ผมเนี่ยหนูเนี่ยแต่งตัวเองทุกวันเลยรู้สึกภูมิใจมากเลยแบบนี้นะคะ รู้สึกชื่นชมตัวเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ผู้พบเห็นชื่นชมเพราะแต่งกายได้ถูกต้องตามกฎของโรงเรียน แล้วก็มีคนชื่นชมเรา เหมือนว่าตัวอย่างเนาะน้องฟ้า แต่งกายเรียบร้อยจังเลยค่ะน่ารักถักเปียมาด้วยนะคะ ใส่ ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนทุกอย่างเลย ก็จะได้รับการชื่นชมจากคนที่พบเห็น สำคัญเลย เมื่อเรามาถึงโรงเรียนคุณครูก็จะชมเราใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถปฏิบัติได้อยู่แล้วนะคะแต่งตัวมาโรงเรียนเอง ทุกคนนะลูกนะ ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการแต่งตัว ไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ ครูขวัญนักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 45 นะคะดูพร้อมกันเลยค่ะ คำสั่งนะคะ นักเรียนสังเกตภาพการแต่งตัวชุดนักเรียนชายและนักเรียนหญิงแล้วเขียนชื่อเสื้อผ้าและ เครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนว่าประกอบด้วยอะไรบ้างลงในช่องว่างนะคะ เขียนทั้ง ของผู้หญิงและของผู้ชายเลยเพราะว่า ครูขวัญได้สอนเรามาแล้วนะคะ เขียนมาทั้งสองฝั่งเลยนะลูกนะ ทีนี้นะคะ ทีนี้ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หรือบางคน อาจจะมีข้อสงสัยนะคะก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะในหนังสือเรียน การงานอาชีพหน้าที่ 42 ถึงหน้าที่ 44 นะคะใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ